สวัสดีสวัสดีครับ โอ้แม่ค้าคนสวย <laughs> ยิ้มนะยิ้มหวาน <laughs> อ่าแม่ค้านะครับประจำหมู่บ้านนะครับ กับข้าวเยอะแยะนะครับ อ่ากับข้าวมีหลายอย่างพี่น้อง อ่าเกียการมีหอดของหวาน เอาอะไรเกียการ
ครับ
มาคั่ว
สอง
มายิ้มหวานแน่น่ะ
เอาป่ะนี่
<laughs> ประเทศอย่างครับคุณ ปลาตอบว่าไหนวะ
ทอดแล้วแล้วนี่
โอ้ยังไง
มันสิเอาอันนี้
เนี่ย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 
นี่ เอาเพิ่นสิเอาอันนี้
เออ นั่นแหละนั่นแหละแก่หอนใน
เออ
อ่านะครับมี
อะไรอีก ได้ปลานิลได้ปลานิลตัวหนึ่งเอาไหม
อย่างน้อนี่ใส่กรอก
ตาจะกินไหมล่ะกินก็เอาอันหนึ่ง
เออกินหนึ่ง
กินเอาอันหนึ่งนะ
ปลาซึ่งตัวมันกินผู้เดียวมันเรียบร้อยแล้ว อ่านะครับ
ใช่อ่ะใช่
มีปลาดุกก็มีนะครับปลาดุกนะครับ
อันนี้ไข่เขา
อันนี้เป็นไข่นะครับไข่ทรงเครื่อง
อันนี้ อันนี้เป็นแจว
อันนี้เป็นแก้ว
ไอ้นี่มัน บักส้มมอ เอาไหมส้มมอ เอาไหมพ่อ พ่อก็กินไม่ได้เลย
ต่อที่
ฉันกิน เอาส้มมอเลยนะ
โอเคนะครับผมกับข้าวเราดูสิมีของหวานก็มี อ่ามีหลายอย่างพี่น้องมาอุดหนุนกันอ่าเอื้ออาทรพระเงินนะครับ
เราจิไปลวกพ่อพ่อ เป็น เราจิไปลวกพัก
อ่า โอเคนะครับ